วันนี้จะเป็นวันเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่แตงนะครับ นี่อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยใส่ชุดแบทแมน
ไม่มีมงกุฎเลย
เต้นเร็วเต้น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 โอ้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 
เอาใหม่เริ่ม
อ้าว
ไม่ต้องเปลี่ยนเอาเสร็จเอาเพลงนี้ก่อน เริ่ม
โอ้ตอนเต้นให้พี่แตงหน่อยครับ เต้นให้พี่แตงหน่อยครับ อุ้ย โอ้
เอามาเร็วผมมาเร็วผมมาเร็ว เดี๋ยวร้องเพลงก่อนนะร้องเพลงก่อนนะ เดี๋ยวร้องเพลงก่อนนะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you. Happy birthday
Happy birthday แตงนะคะ
เป่าโอ้ย
โอ้ มาแล้วดับดับดับโอ้ยดับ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  ระวังนะ ดับดับดับอีกแล้ว ร้อนร้อนเป่าเป่าเป่าไกลๆเป่า อู้ช่วยเป่าเร็วช่วยเป่าเร็ว
โอ้โห
จุดใหม่จุดใหม่จุดใหม่รอบเดียวเลยนี่ จุดใหม่จุดใหม่จุดใหม่
ให้ Todd เป่าหน่อยครับ ให้ Todd ซ้อมหน่อย
เป่าเป่าเร็วเป่าเร็วเป่าเร็ว
Todd จะกินหนึ่ง
เป่าเร็ว
เป่าเร็วเป่าเร็ว
เป่าเร็วเป่าเร็วเป่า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 
เป่าเป่าอุ้ยร้อนร้อนร้อน เป่าเร็วเป่าเร็วเป่าเร็ว
เป่าเป่า
โอ้โห
กินอยู่ โอ้โห เก่งมาก
เขียนว่าอะไรเนี่ย น้องแต่ Happy birthday น้องแต่
Happy birthday น้องแตงนะครับ นี่ โอ้โห มีคนฉก อะไรนะ เจลลี่สตรอเบอรี่ไปกินแล้ว อะไรอ่ะ โอ้เลอะเลอะโอ้โห ดูเช็ด
มาเลยเลย
เอาเลยเอาเลยเละๆเลยอ้าว
โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย ไม่ใช่ผ้าคีริ้วนะ
ตอนเธอลูก
โอ้ย ตายดูกางเกงสิเดียวโอ้ตายแล้ว ต้องโอ้ยตายแล้ว
กินแล้วเยลลี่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  เยลลี่แล้ว โอ้โห แข็งแรงนะเป็นเด็กดีป๊าป๊ามานะ
เออ นี่ไงทิชชู่อยู่นี่ลูก ทิชชู่อยู่นี่ครับ นี่นี่นี่ อร่อยไหมครับพี่แตงอร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ โอ้ เยี่ยม
มารู้ใจหนูแล้วเยลลี่ให้
เยลลี่
กินได้ตั้งหลายอันอ่ะตอนแตงแตงตอนตอนช้อนช้อนช้อนเอาแตงช้อนลูก
เอาตัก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  สตรอเบอรี่กินดิ อืม
มากินนะ สตรอเบอรี่ กินเองอ่ะ อือหือบอยอือหือดีแล้วกินเค้กเก่งๆเป็นดีแล้วลูกอ่ะ
ช้อนพี่แตงไปไหนแล้วล่ะ
นี่ไงพี่ก้อนสองอัน
หาผ้าลูกเช็ด
แตงช้อนนี่ครับ
เอามาช้อนมาช่วยเนี่ย
มันไม่มีเหมือนกัน น่ะ